สวัสดีครับ ผมทองชายครับผมมาแล้วจะรอครับผม
สวัสดีครับผมทองกรครับหมอยาชาจะบอก
ก็ วันนี้ สวัสดีอีกทีนะครับสำหรับแฟนเพจทั้งหลายเป็นอย่างไรบ้างครับอากาศเริ่มเย็นนะครับต้องดูแลรักษาสุขภาพเห็นขวดสีเหลืองๆนี่คืออะไรนะครับอันนี้แน่นอนครับก็คือน้ำยาถูพื้นสำหรับน้องหมาน้องแมวยิปปี้แฮปปี้ครับ หอมแห้งไวปลอดภัยสำหรับน้องหมาน้องแมวเพราะทุกอย่างทำจากสารประกอบจากธรรมชาติรวมแม้แต่เกรด ไม่ใช่เกรดก็คือกลิ่น ก็เป็นฟู้ดเกรดครับเทียบเท่าอาหารคนครับผมน้องหมาน้องแมวเลียได้ มาถึงก็ขายของเลยอ้าวพี่มังกร
ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย <laughs> สรุปมาคุยอะไรกันวันนี้ไม่ทราบแต่จริงๆตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ ครั้งนี้แล้วผมบอกว่าเราจะมาคุยกันเรื่องตา จริงๆเคยคุยเรื่องตาไปสักปีกว่าแล้วนะครับแต่วันนี้อยากกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะตาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับทองชายเชิญ
ก็ถ้ามีปัญหาพี่ก็มาซื้อแว่น ที่ร้านผมได้นะครับ เพราะว่า ผมมีร้านแว่นครับผมไหนๆก็ขายของแล้วก็ขายของต่อเลยนะครับด้วยกันมาหากินเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับเอ้ากลับมาเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวดีกว่านะครับเกี่ยวกับดวงตาเราก็ต้องทราบอยู่แล้วเอาเป็นพื้นฐานเบสิกเลยว่าอวัยวะต่างๆภายในร่างกายเนี่ย พออายุมากขึ้นมันก็ต้องย่อมเสื่อมถอยลงเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่สามารถกลับมาเหมือนประสิทธิภาพ 100% เหมือนตอนเด็กๆหรือเป็นวัยรุ่นนะ ก็เช่นเดียวกันดวงตานะครับ เมื่อน้องหมามีอายุมากขึ้นอายุตั้งแต่ 6-7 ปีขึ้นไปดวงตาที่เคยสดใสก็จะเริ่ม เห็นว่าเริ่มมีการขุ่นมัวลงนะฮะหรือจะเลวร้ายกว่านั้นคือ อาจจะทำให้เกิดโรคของดวงตาได้อะเรามาลองดูสักหน่อยว่ามีอะไรบ้าง 1เลนตาขุ่นตามอายุนี่ มักพบในน้องหมาตั้งแต่อายุ 6 ปีขึ้นไปนะครับเลนตาของน้องหมาเนี่ยจะเริ่มขุ่นลง ผลที่เกิดขึ้นคือความสามารถในการมองเห็นในที่มืดของน้องก็จะแย่ลงตามไปด้วยนะครับต่อมาต้อกระจก นะครับเกิดจากอะไรเกิดจากการขุ่นมัวของแก้วตานะครับ จากปกติที่มีความใส แสงผ่านได้ดีก็จะพบว่าแก้วตาเนี่ยเริ่มมีการขุ่นมัวลง เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของโปรตีนภายในแก้วตาและเกิดตะกอน ตกตะกอนขึ้นมาเพราะว่าต้อกระจกนี้สามารถเกิดได้จากหลายปัจจัยนะครับรวมถึงผลข้างเคียงจากการเกิดโรคอื่นๆอย่างเช่นเบาหวานก็ได้นะ ก็สามารถทำให้น้องเป็นต้อกระจกได้เช่นเดียวกันครับผมอ้าวพี่นกรมีอะไรเสริมไหมครับ
ผมมาเสริมเรื่องของการอักเสบของตานี่ที่เกิดตามมาจากภาวะต้อกระจกนะครับ อันนี้มักพบในน้องหมาที่อายุมากนะครับ ที่เป็นโรคต้อกระจกเรื้อรังพูดงี้ดีกว่าเนื่องจากโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของแก้วตาเนี่ยได้เสื่อมสภาพลง ทำให้พบการอักเสบขึ้นเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตาแดงน้ำตาไหลกระพริบตาเยอะนะครับ หรืออาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นตามมาได้อีกเช่น แผลที่กระจกตาที่เกิดจากการเกาตานะครับอันนี้เป็นต้นนะครับไปจนถึงโรคต้อหินได้เลยทีเดียวนะ ต่อมาพูดถึงโรคหนึ่งครับกระจกตาเสื่อม แหมพูดภาษาอังกฤษหน่อยหนึ่ง corneal degeneration หรือ dystrophy นี่อันนี้ก็เกิดได้หลายสาเหตุนะครับกระจกตาเสื่อมไม่ว่าจะเป็นภาวะตาแห้งเดี๋ยวจะพูดให้ฟังทีนะครับสายพันธุ์ของน้องหมาที่มีช่องหน้าตาค่อนข้างกว้างนะพูดงี้ดีกว่าภาวะไขมันในเลือดสูง หรือแม้กระทั่งฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะครับ สิ่งที่ท่านสามารถสังเกตได้ก็คือว่าที่ดวงตาของน้องมีสีขาวขุ่นๆหรือขาวทึบบนกระจกตามักพบเป็นรอยโรคที่ตาข้างใดข้างหนึ่งไม่ใช่สองข้าง ซึ่งสามารถรักษาได้โดยการหยอดตานะครับร่วมกับการรักษาภาวะการป่วยของโรคอื่นๆด้วยนะครับเพื่อชะลอความรุนแรงของโรค ทองกรไอ้ทองใช่ครับทองชัยเชิญ
โอ้ พูดชื่อผมก็ผิดอ้าวต่อครับ เมื่อกี้ก็พูดแต่เรื่องร้ายๆทั้งนั้น ผมพูดแบบชาวบ้านทั่วไปบ้างดีกว่าครับมาถึง ตาแดง อาจเกิดจากการอักเสบในส่วนต่างๆของดวงตาครับ พบได้บ่อยก็คือเยื่อตาขาวอักเสบนะครับผม กระจกตาอักเสบ ซึ่งสาเหตุจากการติดเชื้อเนี่ยมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตา หรืออาจจะโดนสารเคมีก็ได้นะทำให้เกิดการระคายเคืองนอกจากนี้ครับอาการตาแดงอาจเป็นผลจากการที่มีเลือดออกที่ตาก็ได้นะครับซึ่งต้องดูตำแหน่งต่อไปว่าตำแหน่งของตาแดงนั้นนะอยู่ชั้นใดหรือบริเวณของในตานะครับต่อมา โรคต้อหินครับ ก็จะทำให้น้องหมาเนี่ยตาแดงได้เหมือนกัน อาจจะมีอาจารย์ เจ็บปวดตาร่วมด้วย ซึ่งพบในน้องหมา ก็จะพบว่าจะเกาตาครับเอาหน้าถูพื้นนะครับต่อมาก็จะตาขุ่นขาว นะซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุครับสามารถแยกได้ตามส่วนประกอบของตานะครับหากเกิดที่กระจกตา ก็จะเรียกว่ากระจกตาขุ่น เช่นโรคแผลหลุมที่กระจกตา โรคน้ำแทรกที่กระจกตานะครับโรคกระจกตาอักเสบหรือมีการสะสมของไขมันและแคลเซียมที่กระจกตาก็ได้นะครับผมหากเป็นที่เลนตา จะเกิดได้จากโรคเลนตาเคลื่อนหลุดมา และสาเหตุอีกอย่างก็คือโรคต้อหินครับ ซึ่งเกิดจากแรงดันของน้ำในลูกตาเนี่ยสูงเกินไปเราจะสังเกตได้เห็นว่ารูม่านตาจะขยายครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณหมอเนี่ยเป็นคนที่ตรวจวินิจฉัยแล้วว่าความดันของลูกตาว่าสูงหรือไม่อย่างไรนะครับผมอ้าวพี่นกรมีอะไรเสริมไหมครับ
ต้องไปอย่าลืมกด
ไลค์ แชร์
ผมมาต่อเรื่องตาแห้งบ้างเดี๋ยวผมแยกให้นะครับคือการที่มีน้ำตาน้อยกว่าปกตินั่นเองนะครับเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ เราอาจสังเกตได้ว่าน้องหมา ตาแห้งนะครับมีขี้ตาเกลอะกรัง บางรายก็มีตาแดงร่วมด้วยนะครับก็ต้องมาแยกดูนะครับว่า เรามาแยกดูนะครับว่าสาเหตุเป็นส่วนๆว่าอะไรที่เป็นสาเหตุให้น้องหมาตาแห้งพูดดีกว่าเช่น ขนตาไปบาดดวงตาก่อให้เกิดการระคายเคืองแบบเรื้อรังนานๆนะครับ หรือไม่ก็เป็นภูมิแพ้ที่ทำให้เยื่อตาขาวอักเสบมีอาการติดเชื้อหรือไม่ก็ได้นะครับต่อมานะครับ ต่อมาเมื่อกี้พูดถึงตาแห้งต่อมาคือตาแฉะนี่หรือการที่น้ำตาไหลมากเกินไปอันนี้อาจจะเกิดจากการอักเสบของดวงตาเช่นมีอะไรไประคายเคืองเห็นไหมครับ มีขนไปบาดกระจกตานี่มีแผลหลุมที่กระจกตานะครับมีหนังตาเนี่ยม้วนเข้านะครับมีอาการเจ็บตานะครับหรือเกิดจากการภูมิแพ้ก็ได้หลายสาเหตุจริง เหล่านี้ล้วนทำให้เกิดมีระคายเคืองแล้วก็สร้างน้ำตามากกว่าปกติ แต่บางกรณีนะครับตาแฉะอาจจะเกิดจากการที่ท่อน้ำตาเขาอุดตันนะครับทำให้ไม่สามารถระบายน้ำตาออกมาได้นะครับในตาแฉะ ซึ่งบางทีก็เป็นแต่กำเนิดครับ คือไม่มีท่อน้ำตาเลยหรือมีอะไรไปอุดตันภายหลังอย่างที่บอกต้องชายเชิญ
เอาละ ถ้าน้องหมาที่ตาบอดนะหรือมีปัญหาการมองเห็นแย่ลงเนี่ย เราจะมักพบว่าน้องเนี่ยเดินชนของนู่นนี่นั่นไปไปมาตลอดเวลาบ่อยครั้งนะครับซึ่งตาบอดเนี่ยแบ่งเป็นกรณีได้นะครับเช่นแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในการสูญเสียการมองเห็น ทำให้เวลามองไม่เห็นในเวลากลางคืนอันเนื่องมาจากความเสื่อมหรือความผิดปกติของเซลล์รับแสง หรือต้อกระจกก็ได้นะ หากสูญเสียการมองเห็นแบบเฉียบพลัน มักจะเป็นความผิดปกติของจอประสาทตาครับผม ส่วนความผิดปกติอื่นๆที่เกิดขึ้นที่ตายังมีอีกมากมายฮะไม่ว่าจะเป็นการที่มีเนื้องอก หรือก้อนเนื้อโตผิดปกติที่ดวงตามีขนตาขึ้นบริเวณตาขาว มีการยืดหรือขยายต่อมหนังตาที่3เห็นเป็นลักษณะก้อนเนื้อปูดที่บริเวณหัวตาซึ่งเราเรียกว่า cherry eye นะครับ หรือมีอาการตาโปนตาถลนตากระตุกตาเหล่นะฮะซึ่งอาจเป็นมาตั้งแต่กำเนิดหรือเป็นภายหลังก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยควรจำเป็นต้องไปหาสัตวแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยเพื่อหาสาเหตุต่อไปนะครับอ้าวพี่มังกรต่อครับ
อ่ะ พูดถึงน้องหมาละกลับมาดูน้องแมวบ้างครับจริงๆก็จะคล้ายกันทั้งหมดนะครับ นี่ผมมาเสริมเฉพาะเรื่องของ มาดูตาบวมในน้องแมวว่าเกิดจากอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่เกิดจากการอักเสบติดเชื้อส่วนต่างๆเช่นเปลือกตาตาขาวตาดำ นะครับหรือการถูกสารเคมีหรือสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าตานะครับหรืออาจจะเกิดจากติดเชื้อไวรัสไข้หวัดแมวซึ่งต้องไปฉีดวัคซีนก่อนป้องกันไว้ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าขอบตาแมวนะครับบวมนะครับแล้วแมวก็จะตาแดงมีอาการคันตานะครับแมวก็จะหน้าไปถูกับพื้นไถกับพื้นหรือไถตามสิ่งของต่างๆจนทำให้เยื่อตาขาวอักเสบและมีการติดเชื้อแบคทีเรียตามมาได้นะครับ หากว่าพบว่าน้องแมวมีอาการดังกล่าวนะครับอย่ารอช้านะครับ รีบพาไปหาคุณหมอสัตวแพทย์ ใส่ลำโพงไม่ใช่ลำโพงก็คือที่ครอบหัวนะครับ ป้องกันไม่ให้น้องเกานะครับ หรือเอาหน้าไปถูกับพื้นทำให้เกิดระคายเคืองเพิ่มขึ้นได้ที่สำคัญนะครับผมยังแนะนำว่าไม่ควรซื้อยามาหยอดเองนะครับไปหาคุณหมอนะครับเพราะอาจไม่หายแล้วก็มีอาการหนักมากขึ้นจน ยากที่จะรักษานะครับไปหาคุณหมอซะ น้องชายเชิญ
ก็เสริมพี่ทองกรนิดนึงครับเห็นด้วยกับพี่ทองกรนะครับเรื่องว่าเราไม่ควรซื้อยาหยอดตาของคนเนี่ยตามร้านขายยามาหยอดให้น้องหมาน้องแมวเพราะว่าทองชายกับทองกรเนี่ยพบบ่อยครับ ลูกเพจจะ inbox มาถามว่าคุณหมอคะคุณหมอครับถ้าสมมุติว่าน้องหมาผมน้องแมวผมเนี่ย อาการเป็นอย่างเงี้ยซื้อยาอะไรดีซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบว่า ทองกรแล้วก็ทองชายเนี่ยเราจะไม่ตอบนะครับว่าเป็นยาอะไรเพราะว่าเราคิดว่ามันอันตรายและมันเสี่ยงเกินไปเรากำลังเล่นกับตานะซึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับเพราะถ้าเกิดให้ยาผิดถ้าตาบอด น้องไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับตาก็คือตาบอดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะแนะนำให้ไปหาสัตวแพทย์ดีกว่านะครับเพื่อให้ถูกจุดเกิดจากอะไรแล้วก็ให้ยาที่ถูกต้องครับผมอ้าวกลับมา ก็เหมือนเดิมครับ ขวดเหลืองๆฮะขวดเหลืองๆเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าไม่อยากให้พื้นสกปรก ก็นี่เลยครับ น้ำยาถูพื้นจิปปี้แฮปปี้นะครับสะอาดปลอดภัย ไม่เกี่ยวอะไรกันมั้ยพี่แต่ก็โอเคครับ เป็นเรื่องปกติครับของเราในการที่จะต้องขายของบ้างนะครับผมเอ้า กลับมา ทีนี้มาถึง ต่อครับน้ำตาไหล ในแมวฮะ น้ำตาไหลในแมวเนี่ยมีหลายสาเหตุครับผมที่ทำให้น้องแมวเนี่ยมีน้ำตาไหลมากกว่าปกติครับ ไม่ว่าจะเป็น ปัญหา ท่อน้ำตาอุดตันนะครับ การผลิตน้ำตาที่มากกว่าปกตินะ การอักเสบของดวงตา การเกิดแผลหลุม ระคายเคืองต่างๆนะครับแมวที่มีน้ำตาไหลมากจะพบว่ามีคราบน้ำตาที่หัวตาครับผม หรือมีคราบน้ำตา เป็นสีน้ำตาลแดงติดบริเวณหัวตานะครับควรพาน้องแมวไปพบคุณหมอหรือสัตวแพทย์ เพื่อทำการวินิจฉัยและประเมิน การรักษาจากสาเหตุ เพื่อที่รักษาได้อย่างตรงจุดและก็อย่างที่บอกครับไม่ควรซื้อยามาหยอดตาเองนะครับ อ้าวพี่มังกรต่อครับ
ผมก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับไม่ควรซื้อยากินเองครับเรื่องอย่างนี้ต้องให้มีการวินิจฉัยหรือเรียกว่า diagnosis จากสัตวแพทย์นะครับจ่ายยาให้ถูกไม่ใช่กินตามที่เขาบอกกันมานะครับ อ้าวมาที่แมวตาขุ่นขาวบ้าง เป็นความผิดปกติที่เกิดได้หลากหลายสาเหตุนะตาขุ่นขาวนะครับเช่นเกิดจากตาแมวมีแผลที่กระจกตาเกิดจากการที่เกิดจากการต่อสู้หรือเล่นกันเกิดบ่อยนะครับ หรือเกิดจากต้อหินนะครับหรือเกิดจากการเสื่อมของกระจกตาทำให้เกิดการบวมน้ำนะครับนอกจากนี้ยังเกิดได้ในแมวที่มีอายุมากเพราะความเสื่อมโดยธรรมชาตินะครับรวมทั้งแมวที่ป่วยด้วยโรคเบาหวานนะครับทั้งหลายทั้งปวงนี้บอกครับต้องให้สัตวแพทย์เป็นผู้วินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับดังนั้น หากน้องแมวมีอาการผิดปกติอย่านิ่งนอนใจพูดเหมือนเดิมครับใส่ลำโพงหรือที่ครอบหัวนะครับป้องกันไว้ก่อนไม่ให้แมวเกาตา พาน้องไปหาคุณหมอนะครับไปวินิจฉัยและรักษาให้ถูกนะครับเกณฑ์นี้อาจจะใช้เวลาในการรักษาที่ยาวนานและต้องไปพบแพทย์หรือพบคุณหมออย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าไม่นั้นก็อาจจะสูญเสียการมองเห็นได้อ้าวน้องชายเชิญ
มาเรื่องสุดท้ายท้ายสุดครับผม แมว สีตาเปลี่ยนไปนะ หากใครเลี้ยงน้องแมวตั้งแต่อายุยังเป็นลูกแมวจิ้วๆ ก็อาจจะสังเกตนะคะลูกแมวตัวน้อยๆทุกตัวจะมีดวงตาสีฟ้าเมื่อมีอายุได้ประมาณสัก10 วัน ไปจนกระทั่งถึงอายุประมาณสัก 6-7 สัปดาห์นะครับ แล้วหลังจากนั้นสีของดวงตาน้องจะค่อยเปลี่ยนไปฮะกลายเป็นสีตาของจริง แล้วก็จะคงอยู่ตลอดไปแต่ในบางครั้งเราอาจจะพบว่าม่านตาของน้องแมวที่โตเต็มวัยจะมีจุดหรือปื้นสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นมาเราเรียกภาษาอังกฤษว่า iris melanosis นะครับ ซึ่งทั่วไปจะไม่ส่งผล ต่อการมองเห็นนะฮะ แต่หากมีขนาดใหญ่มากนะครับอาจจะทำให้ม่านตา ทำงานผิดปกติจะทำให้เกิดปัญหาต้อหินได้นะครับ เพราะจะทำให้ความดันในลูกตาสูงขึ้นกว่าปกติ หากเป็นปัญหาที่พบ เป็น iris melanoma หรืออันนี้เขาเรียกว่ามะเร็งที่ม่านตาอันนี้ถือว่าอันตรายแล้วนะครับจะทำให้ น้องแมวเนี่ย ตาบอดได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะครับถ้าพบพวกนี้เนี่ยจริงๆก็ อย่างน้อยก็ไปปรึกษาสัตวแพทย์เถอะนะครับว่าเฮ้ยมันโอเคไหมมันมีปัญหาไหมนะครับจะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีครับผมอ้าวพี่มังกร ต่อครับ
ก่อนจาก
จากอะไรครับ นี่เลยฮะโอ้โหมาขายของวันนี้เต็มๆนะครับ ตะไบเล็บเนลเฟนครับ ใครที่กลัวการตัดเล็บน้องหมาน้องแมวแล้วทำให้โดนเนื้อชมพูแล้วเลือดออกตัวนี้ตอบโจทย์นำเข้าจากเกาหลี ต่อมา อยากหูหอมสำหรับน้องหมาน้องแมวตอนนี้เลยฮะ EZV ฮะน้ำยาล้างหูสำหรับน้องหมาน้องแมวปลอดภัยและกังวลนะครับแล้วทำให้น้องหมาน้องแมวหูหอมปราศจากเชื้อแน่ อ้าวมาถึงอันนี้ครับ ถ้าน้องหมาน้องแมวมีเห็บหมัดเยอะตัวนี้เลยตอบโจทย์นะฮะหย่อนหลังเข้าไป เห็บหมัดหาย ต่อมาอันนี้ครับ โฟมครับโฟมล้างเท้าครับสำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับ Organic Foot Cleanser ครับผมนำเข้าจากเกาหลีครับผม อ่ะต่อมา น้ำยาซักผ้าสำหรับน้องหมาน้องแมวยิปปี้แฮปปี้ครับผม นะใครช่วงนี้หน้าหนาวเนี่ยก็ต้องมีชุดให้น้องใส่ถูกไหม ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ต่อมา หนาวอะไม่อยากอาบน้ำ เพราะนั้นพอไม่อาบน้ำตัวอาจจะเหม็นได้นี่ครับ น้ำหอมสำหรับน้องหมาน้องแมวยิปปี้แฮปปี้ครับเพราะหัวน้ำหอมเนี่ยนำเข้าจากฝรั่งเศสเราก็รู้อยู่แล้วฝรั่งเศสเป็นเจ้าของน้ำหอม เพราะเขาก็ไม่ค่อยอาบน้ำเหมือนกันเพราะนั้นการใช้น้ำหอมเป็นตัวช่วยเพราะนั้นตัวนี้เรามาจาก original นี่เพราะนั้นปลอดภัยไร้กังวลเพราะว่าแม้แต่กลิ่นน้ำหอมเนี่ยก็เป็น food grade ครับเทียบเท่าอาหารคนปลอดภัยครับสำหรับน้องหมาไหมเลียได้ครับผม อ้าว พูดมาขายของซะเยอะ ข้างหน้าพูด
ถึงเวลา <coughs> ครับผม ก็งวดหน้าแล้วกัน งวดหน้าเรามาคุยเรื่องเบาๆครับ ประวัติศาสตร์ของน้องหมาน้องแมวมีอะไรบ้าง นี่นะครับงวดหน้าเรามาคุยกันเรื่องนี้จะได้ไม่หนักเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ